ประวัติศาสตร์ 8 นาทีก่อนนอนวันนี้ เรื่องแรกเราจะมาพูดถึงอำนาจของพระมหาธรรมราชาที่มากกว่าสมเด็จพระมหินทราธิราชเมื่อครั้งครองราชย์ครั้งที่หนึ่งแม้ว่าในหมู่นักวิชาการและนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่จะไม่นับว่าในสงครามช้างเผือกอยุธยาได้เสียกรุงแต่อย่างน้อยๆผลของสงครามครั้งนี้ก็ทำให้กรุงศรีอยุธยาเสียสถานะในการปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือแถมดูเหมือนว่าหัวเมืองฝ่ายเหนืออย่างเมืองพิษณุโลกจะมีอำนาจมากกว่าเจ้าผู้ปกครองกรุงศรีอยุธยาในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับสมเด็จพระพันรัตน์วัดพระเชตุพนได้เล่าไว้ตอนหนึ่งว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระเจ้าช้างเผือกก็ได้ยกพระเจ้าลูกเธอพระมหินทราธิราชเสด็จขึ้นครอบครองแผ่นดินกรุงพระมหานครศรีอยุธยาส่วนสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็เสด็จไปอยู่ที่วังหลังขณะนั้นพระชนได้59พรรษาส่วนสมเด็จพระมหินทราธิราชเจ้าแผ่นดินเมื่อเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติทรงมีพระชนได้25พรรษาครั้งนั้นเมืองเหนือทั้งปวงเป็นสิทธิ์แก่พระมหาธรรมราชาเจ้าอันหนึ่งการแผ่นดินในกรุงพระมหานครศรีอยุธยาพระมหาธรรมราชาบังคับบัญชาลงมาประการใดสมเด็จพระมหินทราธิราชเจ้าแผ่นดินก็ต้องกระทำตามทุกประการไม่นานก็ขุ่นเคืองพระราชหฤทัยจึงเอาความนั้นกราบทูลพระราชบิดาสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเมื่อพระองค์ทรงทราบก็ทรงน้อยพระทัยในข้อมูลพงศาวดารฉบับนี้ก็จะแสดงให้เราเห็นค่ะว่าในครั้งนั้นถือได้ว่าอยุธยาได้สูญเสียเมืองพิษณุโลกและหัวเมืองฝ่ายเหนือทั้งหมดให้กับพระมหาธรรมราชาเจ้าผู้ปกครองเมืองพิษณุโลกซึ่งตอนนี้ได้เป็นไมตรีกับทางหงสาวดีทำให้สถานะของกรุงศรีอยุธยานั้นมีเขตแดนที่ครอบครองลดน้อยลงในช่วงรัชกาลสมเด็จพระมหินทราธิราชค่ะซึ่งในพงศาวดารฉบับนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าผลของสงครามช้างเผือกทำให้อยุธยาลดอิทธิพลลงไปมากถึงจะไม่นับว่าสงครามครั้งนี้ส่งผลถึงขนาดเสียกรุงได้ก็ตามเรื่องต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเรื่องพิธีศพในสมัยอยุธยาโดยผ่านบันทึกของชาวต่างชาติค่ะที่ได้เขียนไว้ซึ่งในสมัยก่อนนั้นเนี่ยนะคะมีการจัดการเรื่องของศพผู้วายชนแต่ละชนชั้นกันยังไงบ้างเรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะในบันทึกของชาวต่างชาติอย่างลาลูแบร์เขาก็ได้เล่าถึงพิธีศพชาวสยามไว้ว่าเมื่อมีคนเสียชีวิตจะนำศพใส่โลงไม้ที่ทาด้านนอกด้วยยางรักและบางครั้งก็ปิดด้วยทองแอดมินเชื่อว่าแล้วแต่สถานะของผู้ตายด้วยค่ะส่วนการทายางรักทาไว้ทำไมนั้นลาลูแบร์ก็ได้เล่าว่าคือการเคลือบโลงเพื่อป้องกันไม่ให้มีกลิ่นของศพเล็ดลอดออกมาแต่วิธีนี้ก็ไม่ได้ผลเสมอไป คือบางศพก็มีกลิ่นออกมาค่ะ เหตุนี้การเคลือบด้วยยางรักก็เอาไม่อยู่ ลาลูแบร์เล่าว่าชาวอยุธยาจึงมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ศพไม่เหม็น โดยการใช้ปรอทมากรอกปากศพเพื่อให้ปรอทไหลลงไปทำลายลำไส้ไม่ให้มีกลิ่นเหม็น จากนั้นญาติญาติก็จะตั้งศพไว้ที่บ้าน แล้วมีพระมาสวดทุกคืน สมัยอยุธยาก็คล้ายๆกับสมัยนี้นะคะ แต่สิ่งที่แอดมินเล่ามา ผู้วายชนและญาติญาติก็ต้องมีฐานะพอสมควรค่ะ ส่วนในวันฌาปนกิจในสมัยอยุธยานั้น ญาติญาติจะเคลื่อนศพไปเผาที่บริเวณท้องนาใกล้วัด ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่มีเมรุเป็นกิจจลักษณะเหมือนสมัยนี้ ส่วนญาติพี่น้องที่เดินตามขบวนศพมาถึงจุดที่เผาจะใส่ชุดสีขาว ไม่ใส่ชุดดำค่ะ แล้วคลุมศีรษะด้วยผ้าขาวเช่นกัน เมื่อถึงตำแหน่งที่จะเผาก็จะนำศพออกจากโลง แล้วเผาด้วยไม้ธรรมดาไปจนถึงไม้หอม แล้วแต่สถานะของผู้วายชนและญาติญาติ บางงานก็จะมีการแสดงมหรสพสำหรับบริเวณเชิงตะกอนที่เผาศพก็จะล้อมรั้วไม้ไผ่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสประดับด้วยกระดาษสี กระดาษทอง ตัดเป็นรูปบ้าน เครื่องใช้ สัตว์ หากเป็นผู้มีความมั่งคั่ง หรือเกียรติยศสูง มักทำฐานของเชิงตะกอนให้สูงตามฐานะของผู้ตายไปด้วยค่ะ ซึ่งลาลูแบร์ก็ได้พูดต่อท้ายว่า พิธีศพดังกล่าวนี้เป็นพิธีของบุคคลที่มีอันจะกิน แต่สำหรับชาวบ้าน หรือที่เราเรียกกันในยุคนั้นว่า พวกไพร่ทาสทั่วไป มักไม่มีพิธีรีตองใหญ่โต ลาลูแบร์เล่าว่าทันทีที่คนกลุ่มนี้ตาย ส่วนใหญ่มักจะนำไปฝัง หรือบางคนร้ายไปกว่านั้น ถูกนำศพไปทิ้งให้แร้งกามาจิกกินค่ะ แต่ก็มีบางกรณีค่ะ ที่หากผู้ใดเคยฝังศพบุพการี ผู้มีพระคุณของตนไว้ แล้วต่อมาเกิดได้ดิบได้ดี มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ก็มักขุดศพบุพการีผู้มีพระคุณของตนขึ้นมาประกอบพิธีปลงศพอีกครั้ง อย่างใหญ่โตให้สมฐานะด้วยค่ะ ส่วนพระศพของเหล่าเชื้อพระวงศ์คนชั้นสูง ลาลูแบร์ก็ได้เล่าว่าฐานของเชิงตะกอนจะสูงตามฐานะไปด้วย เช่น เมรุมาตรของพระอัครมเหสีพระองค์หนึ่งทำฐานพระจิตกาธานสูงมาก จนถึงกับต้องขอยืมเครื่องมือจากชาวยุโรปเพื่อใช้ในการอัญเชิญพระโกศขึ้นสู่พระจิตกาธาน หลังจากฌาปนกิจเสร็จแล้วจะนำเถ้ากระดูกไปฝังไว้ใต้เจดีย์ที่อยู่รายรอบอุโบสถ บางครั้งก็นำอัญมณีและสิ่งมีค่าฝังรวมไปด้วย แต่สิ่งที่ลาลูแบร์เล่านั้นก็ยังไม่ได้พูดถึงกรณีของพระบรมศพกษัตริย์อยุธยา เนื่องจากลาลูแบร์ไม่ได้เข้ามาในช่วงที่มีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน จึงไม่ได้เห็นเหตุการณ์เหล่านั้น แต่หากใครที่เคยศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องเหล่านี้พอสมควร ก็จะรู้ว่าการถวายพระเพลิงพระบรมศพของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยา จะแบ่งออกเป็น2แบบ2ยุคสมัยค่ะ คือในช่วงตอนต้นอยุธยา และช่วงตอนปลายอยุธยา แอดมินก็ได้ไปสืบหาข้อมูลมาค่ะ ก็พบการจัดพิธีพระบรมศพของกษัตริย์อยุธยาในช่วงตอนต้น ซึ่งเป็นบันทึกของเฟอร์ดินานด์เมนเดสปินโต ชาวต่างชาติเช่นกัน ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2080 ถึง 2101 ชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้บันทึกถึงงานถวายพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระไชยราชาธิราช ซึ่งถ้าใครคิดไม่ออกว่าสมเด็จพระไชยราชาธิราชคือใคร ก็ให้ไปดูสุริโยไทยค่ะ ซึ่งคุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง เคยรับบทเป็นพระองค์ท่านที่ได้ถูกท้าวศรีสุดาจันทร์วางยาพิษ ตัดกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อค่ะ ปินโตก็ได้บันทึกพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพไว้ว่า มีการตั้งฟืนกองใหญ่ อันมีไม้จันทร์ ไม้กฤษณา ไม้กลำพักและกำยาน แล้วนำพระศพของพระเจ้าแผ่นดิน องค์ซึ่งสวรรคตนั้นขึ้นวางเหนือกองฟืนดังกล่าว แล้วจุดไฟเผา เมื่อพระศพกลายเป็นเถ้าถ่าน พวกเขาก็เก็บไว้ในพระโกศเงิน แล้วพวกเขาก็เชิญพระโกศเงินลงเรือ ซึ่งตกแต่งสวยงามมาก ติดตามไปด้วยเรือ 40 ลำ มีพระสงฆ์นั่งเต็มลำเรือ จากนั้นก็เป็นขบวนเรือเล็กๆ 100 ลำ บรรทุกรูปปั้นสัตว์ต่างๆ เช่นเป็นรูปงู เสือ สิงโต งูใหญ่ และสัตว์อื่นๆ ซึ่งทำขึ้นมาคล้ายๆกัน รูปสัตว์เหล่านั้นดูมีชีวิตชีวา เหมือนกับว่ามีชีวิต ในขบวนนี้เรือทุกๆลำไปขึ้นบกที่วัดสำคัญแห่งหนึ่ง พระอัฐิและพระอังคารของพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งบรรจุอยู่ในโกศเงิน ได้ประดิษฐานไว้ที่นั่นค่ะ ส่วนในยุคที่2 ตั้งแต่ราชวงศ์ปราสาททองลงมา เชื่อว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดพิธีบางส่วน รวมทั้งสถานที่ด้วยค่ะ ซึ่งนักประวัติศาสตร์ได้เล่าว่า ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเป็นต้นมา วัดชัยวัฒนาราม ได้กลายเป็นสถานที่ประกอบพิธีพระศพของเหล่าเชื้อพระวงศ์แทนการจัดในทุ่งพระเมรุหรือท้องสนามหลวงของพระราชวังหลวง ซึ่งไม่เหมาะที่จะใช้ในพิธีศพ เนื่องจากมีการสร้างพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์และใช้เป็นพื้นที่ในการฝึกปรือทหาร ส่วนกรณีของการจัดพิธีเกี่ยวกับพระบรมศพของกษัตริย์อยุธยา ก็เริ่มยิ่งใหญ่มากขึ้นตามอาณาจักรที่เริ่มขยายตัวเจริญรุ่งเรือง ซึ่งเราจะเห็นกันแบบชัดๆในช่วงของพระบรมศพสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ซึ่งเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตก็มีการอัญเชิญพระศพใส่พระบรมโกศมาประดิษฐานที่พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ จากนั้นก็มีการจัดพิธีขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์พระองค์ใหม่ แล้วหลังจากนั้นจึงเริ่มการสร้างพระเมรุมาตรที่วัดชัยวัฒนาราม โดยการสร้างนั้นการแล้วเสร็จต้องใช้เวลาถึง 8 เดือน ในพงศาวดารเล่าว่าพระบาทบรมบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสให้เจ้าพนักงานเร่งทำการพระเมรุมาตรโดยขนาดใหญ่คือ 7 วา 2 ศอก โดยสูง 2 เส้น 11 วาศอกคืบ มียอด 5 ยอด ภายในพระเมรุทองนั้นประกอบไปด้วยเครื่องสรรพโสภณพิจิตรต่างๆ พร้อมสับไปด้วยพระเมรุทิศพระเมรุแทรก การพระเมรุมาตรนั้นประมาณ 8 เดือนจึงสำเร็จ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ให้อัญเชิญพระบรมโกศลงจากพระมหาปราสาทพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ประดิษฐานเหนือบุษบกพระมหาพิชัยราชรถอันอลังการด้วยสุวรรณรัตนวิจิตรต่างๆ สับด้วยเศวตฉัตรบวรฉัตรพลแตรงอนแตรฝรั่ง อุโคสังนี่นั่น สนั่นบรรลือลั่น ด้วยสับสำเนียงเสียงสุริยางดนตรี ปี่กลองชนะประโคมคลั่นคลื้นกึกก้อง แลรถสมเด็จพระสังฆราชสำแดงพระอภิธรรมกถา และรถโปรยข้าวตอกดอกไม้รถยงรถท่อนจันทร์และรูปนานาสัตว์จตุบาททวิบาทแล้วเมื่อขบวนในพิธีพระบรมศพถึงหน้าพระเมรุมาตรก็มีการอัญเชิญพระบรมโกศเข้าประดิษฐานในพระเมรุมาตรทองหลังจากนั้นก็มีการมหรสพสมโภชดอกไม้เพลิงต่างๆและมีการสดับปกรณ์พระสงฆ์ 10,000 รูป 7 วันแล้วถวายพระเพลิงครั้นเมื่อถวายพระเพลิงเสร็จก็จะมีการเก็บพระอัฐิใส่พระโกศน้อยอัญเชิญขึ้นพระยานุมาตรแห่เป็นขบวนมายังพระราชวังแล้วอัญเชิญพระโกศอัฐิเข้าบรรจุไว้ณท้ายจรนำพระมหาวิหารวัดพระศรีสรรเพชญดารามและนี่ก็เป็นอันจบพระราชพิธีจริงๆแอดมินก็ต้องบอกว่าแอดมินก็ย่อเนื้อหามาพอสมควรแล้วนะคะถ้าใครอยากที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการจัดงานพระบรมศพสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแบบจัดเต็มทุกท่านก็สามารถซื้อหนังสือพงศาวดารอย่างเช่นพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพันรัตน์วัดพระเชตุพนหรือพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจอมาอ่านได้รับรองว่าจะได้รายละเอียดที่ครบถ้วนซึ่งในช่วงเวลาที่เราได้คุยกันมานี้ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลามาพอสมควรแล้วค่ะแอดมินก็ขอจบเรื่องพิธีศพในสมัยกรุงศรีอยุธยาทุกชนชั้นโดยภาพรวมทั้งหมดไว้ประมาณนี้นะคะและก็ขอจบคลิปในวันนี้ด้วยหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ทางประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้นจากเดิมไปไม่มากก็น้อยค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมเจอกันพรุ่งนี้ 20 นาฬิกาเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ